นี่นี่มันมุดขี้ตมอยู่เอ้ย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 มาแล้วมาแล้วเอ้ยพี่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  อุ้ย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 โอ้ย รัดไว้รัดไว้ โอ้หักคอมันแล้ว
โอ้ นี่ฝีมือล้วนๆบาดนี้
นี่ จุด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 สุดยอดสุดยอดกำข้อมาได้กำข้อมาได้แล้ว
โอ้ เอา
ว้า
ไหลเพื่อสิได้เว้ย้
เอ ย
เอาไป
สุดยอดเลย FC แน่นอนแน่นอน
นะเดี๋ยวไปไล่
ฝีมือพี่จาล้วนๆครับนี่พี่จามือจับ นี่กบไงก็ได้ฝีมือจาอีกแล้วใช่ไหมนี่ จาเขาจับอันนี้กบอบ เลาะทงเลาะทงอีกแล้ว มาหาปลาครับวันนี้มาสาปลามาดูด เครื่องมาสูบน้ำหมดรถ อยู่ทงหน้าของเฮา เอาวันนี้เขาใส่เครื่องสูบน้ำ มาสูบรอบคันแท่หน้าเนี่ย เขาเรียกสูบล่องคางคงคางคันแท่ โอ้ยปลากำลังแตก อุ้ย หน่วยง่ายง่ายเสร็จหมดนี่เขาสิขั้น โอ้ยลูกปลากอะไร มื้อนี้เขามาสูบครับมื้อนี้ เขาบ่หว่านแหเขาบ่ใส่หม้องเขาสิสูบแล้วก็สิขั้น มันมีแอ่งนิดนึงมีแอ่งนิดนึง วันนี้เขาใส่เครื่องทุนแห้งทุนแห้ง ทีมงานเขาเตรียม ที่จับปลาคอใหญ่ครับ โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเนี่ยปลามันอยู่ในผักบุ้งนี่ล่ะ เดี๋ยวสิได้งมกันเนี่ย ทางเทิงมันแห้งหมดละทงหน้ามันแห้งหมดละ เหลือแต่ร่องนี่ล่ะ เอาแล้วพี่จา งัดลอกมาแล้ว ได้หอยเต็มเลย ดูดิได้กี่ตัวนี่เหรอ ได้ไอช่อนหนึ่ง โอ้วันนี้เราจะกินหอยอีกแล้ว เอาเสะขึ้นมาก่อน เฮาจะได้ลุยงมปลาค่อ <coughs> เอาเสะขึ้นมาก่อน เสะขึ้นมาผักบุ้งนะ เออ ปลาแตกตื่นแล้ว บัวบะบัวบะอยู่ อ้าว หลังจากเฮาฮื้อผักบุ้ง เสะผักบุ้งออก ปลาตื่นแล้ว ปลาตื่นแล้ว เฮาสิเสะมันเข้าไป เอาเต็มที่มัน ขอตัวใหญ่ๆ เท่าไหน เท่าแขน เอาใหญ่ๆ ไหม
<laughs>
เอาใหญ่ๆ เท่านี้นะ
ไม่มี ไม่มี
มี วันนี้ต้องมี ได้กบไหม กบมีไหม กบ อบ อบ ช่วยกันเซอะกัน เซอะขึ้นโคกกัน จะได้สะดวกในการจับ โอ้ อันพี่จาลุยหนักเลยพี่จา ถอนเลยพี่จา ถอนเลย ถอนรากถอนโคนเลย ต้นไอ้เนี่ย เอ้ย ได้แล้ว ขาข้อมัน ขาข้อมัน อย่า เอ้ย มาแล้วปลาค่อ อุ้ย บ่หัน เอา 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 งมปลาค่อใหญ่ เอา งม งม เอา เอา บ่เห็นแล้ว ลุบลับ ลุบลับ นี่ นี่ มันมุดขี้ตมอยู่ เอ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย พี่ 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 อุ้ย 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 โอ้ย รัดไว้ รัดไว้ โอ้หักคอมันแล้ว
โอ้ นี่ฝีมือล้วนๆบาดนี้
นี่ จุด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 สุดยอดสุดยอดกำข้อมาได้กำข้อมาได้แล้ว
โอ้ เอา
ว้า
ได้เพื่อสิได้เว้ย้
เอ ย
เอาไป
สุดยอดเลย FC แน่นอนแน่นอน
นะเดี๋ยวไปไล่
งมที่จ้างมนี่เปอจ้า <laughs> จ้า เอางมงมจ้างมน้ำตื้นแล้ว เหลือแต่ขี้ตมแล้วบ้านี้ เอางมปลางมงมงม
สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดนี่มือจับปลาของแท้นี่ พี่จ้ายกโชว์หน่อยนี่ขั้นในขี้ตมเลยครับโอ้ย ยกหน่อยยกหน่อย FC ดูหน่อยโอ้โห เต็มไม้เต็มมือครับฝีมือฝีมือขนาดโอ้ยมือจับปลาของแท้เด้อดิ นี่งมอีกแล้วครับงมอีกแล้วได้อีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง งมงมงมมืองมครับมืองม นี่มืองมโชว์โชว์หน่อยโอ้ยนี่มือขั้นขี้ตมครับ โอ้ยขากหลายแล้วเก่งหลายนี่ฝีมือแล้วจับปลามือสมังเลย พูน ได้หลายตัวแล้วครับนี่สวิง
น้องอีกแล้ว
เอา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  อีกแล้วมือสมังอีกแล้วเอ้ย
เสร็จ
<laughs> อยู่นี่ขี้ตมเอาเอาเอาคุบไม่ได้คุบไม่ได้ ขนาดสูบน้ำบอกกันนะเนี่ย เอางมพี่จางม ห่วย
จาน
มุดกี่ตมนี้ล่ะ ไม่พลาดมือสมังแน่นอน
ถ่ายที่ถ่ายไปเมืองปลาที่ เมืองผลงานเมืองผลงาน
นี่ผลงานเฮาผลงานเฮา โอ้โหโอ้โหหาจนพ่อเด้อหาจนพ่อเด้อ นี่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 แถวนี้แหละเนี่ย
ไปไหนอีกเนี่ย
ไปนี่นี่
นั่นในมือมัน
โอ้ได้เสร็จโอ้มันตัวน้อยแล้วเลยบ่เห็นแน่บ่เห็นมันน้อยโพด
เสร็จ
เอางมเข้าไปในขี้ตมมันเนี่ยเอาจีหัวมันจีหัวมัน มืองมครับมือเนี่ย ดูดน้ำออกแล้วมืองมบ้า คือเก่าคือเก่าแจ๋วแจ๋ว มาใส่นี่ใส่นี่
แล้วมันก็งมที่มือ
ฝีมือฝีมือ เออ งมในขี้ตมงมอีก ขันข้อเอา
เดี๋ยวยังพี่จ้า
มืองมครับ มืองมขันขี้ตมอย่างเดียว โอ้ <laughs> โอ้ยงมอย่างดีเลยตัวนิดเดียวโชว์ดิ <laughs> จ้าโชว์ดิอย่างนี้อย่างนี้โชว์ดิโอ้ โอ้น้อยสำไรยังบ่รอดมือพี่จ่าครับโอ้ยแจ๋วอีกอีกนิดเออก็ไม่เนี่ยก็ไม่ก็ไม่ เออ
อีก
โอ้อีกแล้วเว้ยมือดีแท้พี่จ่าเฮานี่ มือดีอีกแล้วครับท่าน แน่นอนแน่นอน สูบปลาครับ สูบปลาน้ำตื้นนี่งมเอางมเอาพุ่นนะ โอ้ยเต็ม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 ดูดิ เอ้ยดูดิโอ้โหเนี่ยฝีมือพี่จ่าล้วนๆอุ้ยหลายหลายหลายพี่จ่าแล้วงมเอา สูบน้ำแล้วก็งมเอาครับ บ้าทีมพ่อครัวเฮา แจ๋ว ฝีมือพี่จ่าล้วนๆครับนี่พี่จ่ามือจับ สูบน้ำออกครับให้มันเหลือตื้นๆครับคุบเอาคุบเอาแล้วบัดนี้พุ่น ปลากระดีก็มีเต็ม ปลาคอใหญ่ครับ ฝีมือพี่จ่าครับแหละมือจับครับขั้นในกี่ตม สูบน้ำมือนี่ก็ หักอยู่ครับ หลายเติบ พุ่นน่ะมือขั้นขี้ตมเฮาพุ่นน่ะพี่จ่า มือขั้นมือขั้นเนี่ย มือขั้นปลาคอหมานคัก โอ้ย
วันว่าจะเลื่อยไอ้เนี่ย
สูบน้ำแล้วก็ขั้นเอาขั้นเอาสวิงตักเอา ปลากระดีครับเต็มอัญญะอัญญะ อ้าวเก็บครับพี่จ่าเก็บครับเก็บ นี่ไอช่อนใหญ่ๆ ใส่ไปเลยค้างไว้ค้างไว้ โอ้โห แจ๋ว นี่ น่าจะ5 โลได้มั้ง5 โล6 โล เผลอๆมี7 โลตัวใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มากครับ ตัวก็โลกว่าก็มี สูบคันเทน่าพอผิดหวังครับวันนี้ โอ้ขันข้อมวลคักพี่จาวะ เอาครับ หลังจากสูบน้ำแล้วเอาปลา ถึกอีโง่พร้อม อุ้ย อันนี้มันงูสิงวะแม่นวะ
งูตั้งแห่เว้ย
ตั้งแห่บ่ อุ้ย มีทั้งเต่ามีทั้งปลาคอใหญ่วะนี่ สวดลวดเลยวะนี่เต็มที่เต็มที่ ไอ้โง่กระติด
ไปหา
เอ้ย วันนี้สูบน้ำฟังนี่น้ำมันต้นแห่งดีนะครับนี่ จัดเอาก่อน ไอ้โง่กระทึก จนได้หามเมื่อหมดแล้วครับ ยกคนเดียวว่าไว้ต้องหามมันหนัก นี่กระสอบอีกกบครับกบกบกบ มันนี่คักแห้งคักแห้ง อึ๊บ แดดก็ฮ้อนครับแทบสิเป็นลมเลยมื้อนี้ สองคนยกว่าไอ้โง่ ปลานิลไม่มีเลยวันนี้มีแต่ไอ้ช่อน
ช่อนก็ ทอด
ว้ายจะเป็นลมเลยวะเนี่ย เต่าครับเต่า
นั่นเด้
โอ้จ้าโชว์หน่อยดิทางนี้ นี่กบไงก็ได้ฝีมือจ้าอีกแล้วใช่ไหมนี่ จ้าเขาจับอันเนี้ยกบกบอบอบ นี่
กลางคืนมานอนอยู่เต็มตามตาม
เออ กบใหญ่อีกแล้วกบอีกแล้วครับ
มี3-4 โตแล้วจังว่าเขาอยู่สองมัน
หลายปัญญังมือนี่ผลงานของเฮา เอาเต่าครับเต่าครับเต่า เต่าก็ได้ครับ
เอานะไปลงวัดเด้อ
เออ
อ้าวนี่แหละผลงานมื้อนี้ครับ สูบฮะสองคน
สองคนพี่จานี่มือจับพิเศษ
มือจับพิเศษ
มื้อนี้ผลงานครับปูนปลาเต็มที่ทั้งปลาคอพุ่นอ่ะ
ฮะ
ได้หลายปลากระดีเต็มที่
อ้าวถ้าเบิ่งว่านาที่เฮ็ดจังไดสิหาแบบใดอีก สิหาหยัง ให้เบิ่งไปตามแน่
ฝากติดตามนะครับ ขอ
อย่าลืมกดแชร์แน่เด้อ
นั่นนะติดตามผลงานพ่อครัวลูกทุ่งนะครับ
ไป เดี๋ยวจะคั่วได้บาทนี่